ผมตัวแทนจากอาชีวศึกษาจังหวัด
มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสกลนครนะครับ ก็เลยว่าจะมาสอบถามเรื่องของผ้าครามในร้านเนี่ยมีเยอะไหมครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ย
เยอะเยอะมากค่ะ
ก็เป็นที่นิยม
เยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่สุด
เป็นที่นิยม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่สุดเนี่ยประเภทไหนครับ
ห้าลำดับมีอะไรบ้าง
อ่า ผ้าคามของ สกลนครนิยมหมดนะคะ
อืม
นิยมหมดเลยแต่ว่า
ขายดี
ที่ขายดีหนึ่ง
ขายดีที่สุดก็คือจะเป็น
ห้าอันดับเนี่ย
ผ้าถุงเป็นกระเป๋า
อื ม อ๋อผ้าถุงกระเป๋า
เป็นผ้าพันผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ครับไหลเนาะ
ค่ะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอีกอะชุดแปรรูปค่ะ
เสื้อ ชุดแปรรูป
อืม
ที่เอาผ้าคามไปแปรรูปนะคะจะขายดีที่สุดเลยนะคะ
อืมอืม
อันนี้เป็นอาชีวะเนาะปีแรกเนาะ
ครับครับ อ๋อปีแรก
ค่ะ
ปีแรกเนี่ยที่เป็นพี่ๆวิทยาลัยสารพัดช่างของเรา
ยังไม่ได้เป็น
เรายังไม่
ยัง
ยังไม่ได้เป็นแต่ว่า
ได้เป็น
ยังไม่ได้เป็น
ตอนนี้คืออบรมทั้ง
อ๋อ
ก็รวมทั้งสี่ครับ
พสจเรานะคะพี่สวย
โอเค
ครับ
พี่สวยคะ
ค่ะค่ะ
อืม
สินค้าแต่ละอย่างพี่สวยพอจะแจ้งราคาได้ไหมคะ
อืม
แจ้งได้แจ้งได้หมดเลยค่ะ
ค่ะโอเคอย่างตัวนี้
ยกตัวอย่างเช่น
เช่น
อ่าอันนี้ผ้าคลุมไหล่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ผ้าคลุมไหล่โชว์แล้วก็บอกราคา
อ่าค่ะ เอาที่มาของคามก่อนได้ไหมคะ
อืมได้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 ยิ่งดี
ค่ะ ที่มาของคามนี่ เป็นผ้าประจำจังหวัดสกลนคร
อืม
ถ้าเอ่ยถึงผ้าคามปุ๊บต้องสกลนครเท่านั้นนะคะ
อืม
แล้วร้านของเราเนี่ยเป็นร้านจด MOU กับ วิทยาลัยสารพัดช่างของ
อ๋อสกลนครครับ
สกลนครค่ะ จดมาหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำแบบเขาเป็นคู่ค้ากัน
ครับ
ทางโน้นปัก หรือทำอะไรนักศึกษาปักก็จะมาปักที่เราขายบางทีมีงานโชว์งานอะไรทางร้านเราก็จะให้อาจารย์เอาไปโชว์นี่คือเป็นคู่ค้ากัน
ครับ MOU กัน
ไปเอาอยู่กัน
ผ้านี่มาจากไหนคะ
อ่าผ้าเนี่ยของเรามา18อำเภอมารวมอยู่นี่หมดเลยค่ะหมายความว่า
อืม
ของเรานี่เราสามารถ เอามาได้ทุกอำเภอเราไม่ได้เน้นว่าต้องเอาอำเภอนั้นอำเภอนี้
อืมอืม
ผ้าคามสกลนครมันจะมีหลายเวอร์ชันมันจะมีหลายแบบ เช่นซีกวางนี่สามารถทำเป็นสองตะกอ
ครับ
เป็นสี่ตะกอ
อืม
เส้นเล็กเส้นใหญ่ แล้วก็เป็นฝ้ายเขียนมือ ฝ้ายเขียนมือเขียนมือโรงงานเขียนมือแท้ๆ
อืม
เขียนมือก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็ฝ้ายเขียนมือนะคะ
อ๋อกระเป๋า
ค่ะมันจะเป็นผ้าเป็นเม็ดเยอะค่ะเป็นเม็ดเป็นม้วนเราก็มีข้างในได้ข้างในเยอะค่ะร้านของร้านเราเรียกว่าฝ้ายเขียนมือเขียนมือก็จะทอจากคนแก่โบราณใช้มือดึงเอา มันจะเส้นใหญ่ แต่ตอนนี้เขาเรียกว่าฝ้ายสีกวาง ซีกวาง
สีกวาง
ชีกวางชีกวางคือฝ้ายโรงงานแต่ย้อมครามสกลนคร
อืม
ในเวลาทอก็จะทอได้หลายแบบนี้คือทอแบบสองตะกอ สองตะกอจะไม่มีลายค่ะ
อืมแต่เวลาเราซักในสีมันออกไหมครับไม่ตกใช่ไหมครับ
แต่ถ้า ไม่ตกค่ะไม่ตกค่ะไม่มีตกค่ะของสกลนครอันนี้จะเป็นสี่ตะกอค่ะ เป็นสี่ตะกอสี่ตะกอก็จะเป็นตรงนี้ค่ะสี่ตะกอมันจะมีอยู่สาม สี่สี่สี่เขาเวลาเหยียบ
อืม
ก็จะเหยียบสี่ตัวค่ะอันนี้สองตะกอก็จะเหยียบสองอันเวลาเหยียบก็จะเหยียบแต่สี่ตะกอ
อ๋อ แต่ว่าถ้าราคาก็ตัวนี้ก็จะแพงกว่า
ก็พอๆกันค่ะ
ใช่ไหมหรือพอๆกัน
พอๆกันแล้วแต่คนชอบค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ้าคามของเราสามารถแปรรูปได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะแปรรูปทำกระเป๋า ผ้าเศษเอามาทำหมวกนะคะ
อืมรองเท้า
ผ้าเศษมาทำหมวกนะคะ
อืมโอ้รองเท้าก็มี
ของผ้าคามไม่ได้ทิ้งสักตัวนะคะเอาเส้นได้มาทำตุ้มหูโอ๊ยตายแล้วไม่ได้ใส่ตุ้มหูขออนุญาตใส่นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อ่าเอาของที่ระลึกก็ได้
ค่ะ
พวงกุญแจ
เกินละเกินห้าอย่างเกินห้า
นี่นะคะ ผ้าคามของเรานี่
อืม
สามารถดีไซน์ได้หลายแบบทั่วโลกเลยนะคะ สามารถทำตุ้มหูนะคะถ้าใส่เข้าไปแล้วท่านจะมีแต่ได้กับได้ค่ะ
อืมโอ้ไม่ได้ <laughs> เออ
เพราะว่าได้มาทำใช่ค่ะ
โอ้ทันทันทัน
ไม่ได้
แล้วก็ทำพวงกุญแจเป็นเซสซอ
ทันทัน
เออ
รี่ได้
ครับ
เป็นสร้อยคอเป็นสายแมส
อืมอืม อืม
เป็นสายแมสค่ะเป็นสายแมส
โอ้
เป็นสายแมสค่ะเป็น้สายแมสนะคะ
โอ
สามารถแปรรูปได้หลายอย่างค่ะ
อืม
แล้วทำรองเท้าได้นะคะทำกระเป๋าได้ ทำตุ้มหูได้นะคะทำได้หลายอย่างนะคะ
ตุ้มหู
อืม
ก็จะ
แปรรูป
สกลนครเราก็ เรื่องลือเรื่องผ้าคามค่ะ
ครับ
แล้วก็แปรรูปกระเป๋าได้เยอะค่ะขายได้ค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนี่ขายดีไหมครับหรือว่าเหมือนเดิม
ไม่มีคนมาเลยค่ะไม่มีคนมาซื้อเลย
อ๋อไม่มีเลยเนาะ
แต่ร้านเราจะขายทาง YouTube ค่ะ
อ๋อ
ขายไลฟ์สดทาง YouTube ขายได้ทั่วโลกเลยก็
ออนไลน์ด้วย
ขาย YouTube
แต่ช่วงเย็น
ขาย
พอละ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีตลาด
ยูทูบเบอร์
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีใครมาคนกลัวโควิดกัน
ไม่มีเลยใช่ไหมครับอ๋อไม่มี
แสดงว่าขายออนไลน์อย่างเดียวเหรอคะ
ขาย
ส่วนใหญ่
ไลฟ์สด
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 ขายไลฟ์สดอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
อืม
ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดขาย ไลฟ์ใน YouTube ก็จะไปทั่วโลกเลย
อืม
ก็จะมีคนอเมริกาคนออสเตรเลียคนเจ
ญี่ปุ่น
แปนญี่ปุ่นมาซื้อเยอะค่ะ
ฝรั่งเศสอะไร
เออ
มาซื้อเยอะค่ะ
ครับ
ซื้อผ้าคามสกลนครเยอะ เดี๋ยวนี้ถ้าใครไม่ขายออนไลน์ก็อยู่ไม่ได้ต้องขาย
ครับครับ
ต้องเรียนรู้มัน
ปรับเปลี่ยนเนาะ
เนาะค่ะ
อืม
แล้วกว่าจะมาเป็นผ้าคามมันทำยากนะคะ ทำยากเพราะเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยอย่างนี้อย่างที่พี่สวยทำ
โอ้
เราก็ปลูกสวนทำเองปลูกสวน
เออ
อ๋อทำเองก็มี
ทำ
เผื่อจะมาเป็นอาจจะเป็น
เราได้สัมผัส
ครับหลังบ้านรูปส้นตรวจครับ
ใช่ค่ะ สกลนครเรา
อืมอืม
ร้านพี่สวยลงประกวดที่ไหนก็จะ ได้อันดับหนึ่งมาค่ะชนะเลิศมา
อืม ครับครับ อืม
ก็จะได้ท่านผู้ว่า ท่าน
อืมอืม
รองผู้ว่าท่านพาณิชย์ อะไรก็จะท่านนายกอะไรก็จะมา
อืม
ส่วนมากหน่วยงานราชการก็จะใช้ผ้าคามทั้งหมดเลย นะคะ ถ้าได้ใส่ผ้าคามเราจะไม่อยากใส่ผ้าอะไรเลย
อ่า
ค่ะ
ไม่อยากใส่ผ้าเลยบ่ครับ
ไม่อยากใส่แบบผ้าแบบไม่ใช่ผ้าคามจะไม่ใส่เลยงั้นที่สวยนี้ทุกอย่างต้องเป็นคามหมดเลย
อืม อืม พวกนี้สามารถเรามาสั่งตัดได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้หมดเลย
เราสั่งรับสั่งตัดก็ได้
ทางตัดเป็นทีมย้อมเป็นทีมทำได้หมด
อ๋อ
เราพร้อมได้หมดเลยนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะรองเท้าก็สวย
สวยแนะนำไปกี่ชิ้นแล้วคะ
อืม
เยอะเลย
เกิน
เยอะ
ค่ะ
ละ
เลย
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
แล้วการตัด
ค่ะ
นกจ้ะ
เย็บล่ะคะ
รองเท้า
อ่า
รองเท้าก็มีค่ะกระเป๋าก็มีเสื้อยืดมัด
ครับผ้าพัน
เรามี
ย้อม
คอครับ
ช่างเหรอคะช่างประจำร้านเราเหรอคะ
อืม
จ้าพี่
มีช่างประจำร้านค่ะ
ครับ
อืม
ช่างกางเกงที่สวยใช้เนี่ยก็มีกางเกง
เกือบ 10 คน
อันนี้เออ
ปักนะคะ เอากางเกงที่เก่าแล้วมารีไซเคิลก็ปัก
อ่า
แล้วก็สวย
สวยจริงๆ
อืมสวยสวย
ค่ะ
สมชื่อเลย
ค่ะหมวกผ้าเสร็จเราก็ไม่ได้ทิ้งใส่ได้สองด้านนะคะ
เออ อืม
ใส่ได้สองด้านถ้าไม่ชอบแบบปะ
อืมอย่าเรียบๆนะ
ถ้าไม่ชอบแบบ เราก็ใส่แบบนี้ได้ใส่ได้สองด้าน
อืม
แล้วเราก็มีแมสผ้าคามด้วยนะคะอลังการ
เออเหรอ
แมสผ้าคามก็ขายด
ได้ไหม
โอ้
ี
เข้าสถานการณ์
อืม
ใช่ค่ะแมสผ้าคาม
แมส
แม่ผ้าคามค่ะใส่ดีนะคะ
กี่บาทครับเนี่ย
50 บาทค่ะ
อ๋อ
อันนี้แม่ผ้าคาม ถ้าเราอยากให้ดีมากๆเราก็ใส่ สองชั้นเลยเพราะผ้าคามโชว์ข้างนอกมันก็จะสวยใช่ไหมคะ
อืม
สวย
ได้จ้าลูก180ก็ยืดมัดย้อมอย่างดีสีไทย3 ตัว
เอาง่ายๆเลย
เอ้าไม่ได้มาด้วยกันเหรอลูก
<chuckles>
อ๋อ นึกว่ามาด้วยกัน
จักตัวแม่
ค่ะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณ
จ้า
ครับครับทางร้านมากครับผม
มีกระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะเข้าไปชมผ้าเพชรข้างในก็ได้นะ
อ๋อ
ทั้งชุด
ผ้าสีสวย
อันนี้ลดพิเศษให้ 2,000 ช่วงโควิด
ราคาพิเศษใช่ไหมคะ 2,000
ทำมา
ราคาพิเศษ
พิเศษให้2,000
ข้างในเลยค่ะ
2,900เหลือ 2,000 เออ
สามตัว
พิเศษแล้วใช่ไหม
เสื้อยืดตัวนี้เท่าไหร่เนาะเนี่ย
เสื้อยืด
ชุดเหรอเป็นชุดเหรอนะ
มีห้องรองดิมีห้องรอง
นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
เท่านี้นะคะวันนี้ได้แบ่งปันผ้าคามให้อาจารย์ได้รับรู้นะคะคลิปนี้ฝากด้วยนะคะช่อง YouTube แม่สวยนะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครค่ะสวัสดีค่ะ